A เนี่ยเป็นจำนวนคู่บวกนะครับ แล้วก็ เป็นเซตของจำนวนคู่บวกที่น้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งร้อยฉะนั้น A คือ สอง สี่ หก ไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งร้อยเนาะ ทีนี้เซต B ครับน่าสนใจตรงนี้ เซต B คือ x โดยที่ x เป็นสมาชิกของ A ก็คือมาจาก A นะครับ แต่ว่ามันหารด้วยสามลงตัว เป็นจำนวนคู่ที่หารด้วยสามลงตัว จำนวนคู่ที่หารด้วยสามลงตัวพูดง่ายๆก็คือหารด้วยหกลงตัวนั่นเอง ตามทันไหม จำนวนคู่หารด้วยสองลงตัวอยู่แล้ว แล้วมันก็หารด้วยสามลงตัวอีกก็คือหารด้วยหกลงตัวนั่นเอง ก็คือไล่สูตรคูณแม่ แม่หกไปเลยอ่ะหก สิบสอง สิบแปด ไปเรื่อยๆจนถึงตัวสุดท้ายก็คืออะไรครับ เก้าสิบหก ไอเนี่ยหกก็คือหกคูณหนึ่ง สิบสองคือหกคูณสอง สิบแปดคือหกคูณสาม เก้าสิบหกคือหกคูณสิบหก ฉะนั้นสมาชิกของ B มีอยู่สิบหกตัว นะครับ ฉะนั้น power set B power set B มีจำนวนสมาชิกอยู่สองกำลังสิบหกตัวนั่นเอง ตอบข้อหนึ่ง อ่ะเขาถามว่าข้อใดผิดอ่ะตัวเลือกที่หนึ่งครับ เซตว่างเป็นสับเซตของ A อันนี้ถูกแน่นอนครับ เซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซตในโลกนี้ ฉะนั้นข้อหนึ่งนี่เป็นสัจจานิรันดร์ด้วยซ้ำไป นะครับ ข้อสองครับ เซตของเซตว่าง เป็นสับไม่เป็นสับเซตของ A ไม่เป็นสับเซตของ A แต่พวกเราดูสิ เซตว่าง มันเป็นสมาชิกของ A ด้วย ฉะนั้นเซตของเซตว่างเนี่ยครับ ตัวเนี้ยสมาชิกของตัวเนี้ยมันดันไปอยู่ใน A ด้วย ฉะนั้นตัวนี้ต้องเป็นไง มันต้องเป็นสับเซตของ A โอเคไหมครับ เพราะสมาชิกของมันอยู่ใน A ด้วยไง ฉะนั้นตัวมันต้องเป็นสับเซตของ A ฉะนั้นมันบอกว่าไม่เป็นนะก็เลยผิดนะครับ เราเลือก choice ข้อนี้แหละ นะครับอ่ะไปดูข้ออื่นว่าทำไมมันถึงถึงถูก ข้อสามนะครับ เซตของหนึ่ง กับเซตของหนึ่ง นะครับ เป็นสับเซตของ A เราก็ดูว่าสมาชิกแต่ละตัวอยู่ใน A ไหมหนึ่งอยู่ใน A ไหม อยู่นะครับ เซตของหนึ่งอยู่ใน A ไหม อยู่ ฉะนั้นถูกแล้วที่เป็นสับเซต โอเคเนาะ ข้อสี่ครับ ข้อสุดท้ายทำไมถึงถูกนะครับ อ่า เซตของเซตของหนึ่ง กับเซตของหนึ่งกับเซตของ ของเซตของหนึ่งมันมันซ้อนกันเยอะเหลือเกิน นะครับ คือบางทีอ่านแล้วอาจจะงงได้นะ แต่ว่าดูตามเอาแล้วกันนะ ไม่เป็นสมาชิกของ A ถูกหรือผิดนะครับ เราก็ดูว่าแต่ละตัวเนี่ยอยู่ใน A ไหม ตัวนี้อยู่ใน A โอเคผ่าน แต่ตัวนี้ไม่ได้อยู่ใน A ครับ เนี่ยสมาชิกของ A มีสามตัวคือดังนี้เนี่ยสามตัวนี้ แต่ตัวนี้เนี่ยเป็นสมาชิกตัวหนึ่งเห็นไหม เป็นสมาชิกตัวหนึ่งของเซตนี้ มันไม่ได้ไปอยู่ใน A เห็นไหมครับ ใน A ไม่มีไม่มีสมาชิกหน้าตาแบบนี้ ฉะนั้นก็เลยไม่เป็นสับเซตนะถูกแล้ว โอเคเนาะ
อะไรนี่อะไรมันยังคุมอยู่
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูทีละตัวเลือกเลยนะครับ ตัวเลือกที่หนึ่ง หนึ่ง สอง เป็นสมาชิกของ A เวลาพิจารณาการเป็นสมาชิกกับการพิจารณาเป็นสับเซตอย่าไปจำสับสนกันนะ ถ้าพิจารณาการเป็นสมาชิกคือเราดูทั้งก้อนนี้เลย ดูว่าไอ้ก้อนนี้ทั้งก้อนเลยไม่ได้ดูข้างในนะ ดูทั้งก้อนเลยว่ามันอยู่ใน A ไหม อยู่ไหมครับ อยู่เนาะ ฉะนั้นอันนี้ถูกแล้วนะครับ ข้อสอง หนึ่ง สอง สาม เป็นสมาชิกของ A นั่นก็คือดูว่าทั้งก้อนนี้มันอยู่ใน A ไหม อยู่เนาะ โอเค ข้อนี้ถูกแล้ว ข้อสามครับ หนึ่ง สอง เป็นสับเซตของ A อันนี้อย่าสับสนนะครับ พิจารณาว่าเป็นสับเซตนี่เราดูว่าไอ้ที่มันอยู่ข้างใน ไม่ได้ดูทั้งก้อนนะ ไอ้ที่มันอยู่ข้างในอยู่ใน A ไหม หนึ่งอยู่ใน A ไหม อยู่ สองอยู่ใน A ไหม อยู่ อันนี้ถูกแล้วนะครับ ต่อไปข้อสี่ หนึ่ง สอง สาม เป็นสับเซตของ A ไหม คำตอบคือไม่เป็นนะครับ อันนี้ไม่เป็นเพราะอะไรครับ สามไม่ได้อยู่ใน A นะครับ ในสมาชิกของของ A มันไม่มีเลขสาม แต่ถ้าจะให้ถูกทำไง ต้องเปลี่ยนเป็นสมาชิก ถ้าเปลี่ยนเป็นสมาชิกเนี่ย คือเราดูทั้งก้อนนี้เลยว่ามันอยู่ใน A ไหม คำตอบคืออยู่ มันก็จะเหมือนกับข้อสอง แต่นี้มันใช้คำว่า subset ฉะนั้นก็คือดูทีละตัวดูข้างใน ถ้าดู subset ดูข้างในเซตนะครับ ดูว่าหนึ่งอยู่ใน A ไหม อยู่ โอเคผ่าน สองอยู่ใน A ไหม โอเคผ่าน แต่สามครับ มันไม่ได้อยู่ใน A นะครับ ใน A ไม่มีสมาชิกที่เป็นเป็นเลขสาม ฉะนั้นก็ไม่ใช่ครับ ข้อนี้ก็เลยผิด อ่า ข้อสี่ครับ เขาบอกว่า ผู้ต้องการศึกษาต่อหรือทำงาน ศึกษาต่อหรือทำงานนะครับ รวมแล้วได้แปดร้อยสิบสาม เรามองไอ้นี่เป็นเซต A แล้วกัน
ข้อนี้เห็นต่อ
ไอ้นี่เรามองเป็นเซต B แล้วกัน
ความ
เอ็น เอ Union B เท่ากับ เอ็น เอ บวก เอ็น บี ลบ เอ็น เอ intersect B นะครับ อ่ะ อ่ะ ทีนี้ดูครับ เอ็น เอ Union B ได้เท่ากับ แปดร้อยสิบสาม นะครับ เอ็น เอ ศึกษาต่อนี่โจทย์บอกว่า เจ็ดร้อยยี่สิบห้า บวก เอ็น บี บวก เอ็น บี โจทย์บอกว่าทำงานเนี่ยคือ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ลบ ลบ ส่วนที่มันเป็นทั้งคู่อ่ะ ทั้งทำทำงานแล้วก็ศึกษาต่อเนี่ยคือ เอ็น เอ intersect B นะครับ ฉะนั้น แปดร้อยสิบสาม เท่ากับ อ่ะ เดี๋ยวครูย้ายข้างสมการเลยแล้วกัน N A intersect B ก็จะเท่ากับ แปดร้อยสิบสาม ลบ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า ลบ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ได้ เจ็ดสิบสอง นั่นเอง โอเคเนาะ มี เซต A B C เนาะ อ่ะ ตอนนี้เวลาเจอเจอการถามหาจำนวนสมาชิกในบริเวณไหน แนะนำอย่างนี้ครับ เอาอย่างนี้ดีกว่า ไปดูคำถามก่อน ไปดูคำถามก่อนเลย มันถามหาจำนวนสมาชิกของ A union B ลบ เอ้ย ขอโทษทีครับ A union C ลบ B นี่ไปไปถามหาไปดูสิ่งที่มันถามหาก่อนดีกว่า มันจะได้ไล่ไปถูกทาง เพราะอย่างที่บอกนะว่าเรื่องเซตมันจะมีโจทย์บางประเภทที่มันเขาเรียกว่ามีข้อมูลขยะ คือให้ข้อมูลมาเยอะๆๆๆอ่ะ แต่ว่าไม่ได้ใช้ โอเคไหมครับ เราจะได้โฟกัสได้ถูกว่าควรไล่ไปทางไหน A union C แต่ว่าเอา B ทิ้งก็คือเอา A union C ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ B คือบริเวณนี้ เราจะต้องหา เราจะต้องหาบริเวณนี้ให้เจอว่ามันมีสมาชิกอยู่กี่ตัว โอเคไหมครับ ทีนี้ดูครับ มาเริ่มจำนวนสมาชิกในเอกภพสัมพัทธ์เนี่ยมีอยู่ สี่สิบสี่ B ตรงนี้มีอยู่เท่าไหร่ครับ โจทย์บอกเท่าไหร่ สิบเก้า สิบเก้า ทีนี้อ่ะโอเค ถ้าเราหาตรงนี้ได้ใช่ไหม มันก็จะจบ มันก็จะเหลือแค่ชิ้นที่แรงเงา ทีนี้ดูครับ งั้นโฟกัสไปที่ตรงนี้ โฟกัสไปที่ A complement intersect B complement intersect C complement เนี่ยจำนวนสมาชิกมันคือ เก้า ถ้าครูดึง complement ออกไป มันกลายเป็นอะไรครับ A union B union C complement แปลได้ง่ายๆว่าไม่เอา A union B ไม่เอาไม่เอา A union B union C ก็คือพูดง่ายๆคืออยู่นอก A union B union C ก็คือตรงนี้ โอเคไหมครับ ฉะนั้น สอง ส่วนนี้รวมกันเป็น ยี่สิบแปด แต่ เอ็น ยู เท่ากับ สี่สิบสี่ ฉะนั้นบริเวณส่วนที่แรงเงาที่ครูต้องการก็เลยนำ สี่สิบสี่ ลบ ยี่สิบแปด เป็น สิบหก ครับ จบ ดูครับ A union B มีสมาชิกอยู่ ยี่สิบสาม ถ้าเราวาดมันก็จะเป็นพื้นที่บริเวณนี้ เนี่ยพื้นที่บริเวณนี้มีสมาชิกอยู่ ยี่สิบสาม ตรงเนี้ย ยี่สิบสาม B union C ก็บริเวณนี้ อันนี้ A B C เนาะ เนี่ยบริเวณนี้มีสมาชิกอยู่ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า A union C A union C มีสมาชิกอยู่สามสิบสอง A union C ก็คือบริเวณนี้เนาะ มีสมาชิกอยู่ สามสิบสอง นะครับ อันสุดท้าย อันสุดท้ายเดี๋ยวขอพื้นที่ไม่พอละ ขอมาเขียนตรงนี้ A intersect B แล้วก็ union C ก็คือ ตรงเนี้ย จะมีสมาชิกอยู่ ยี่สิบแปด A intersect B คือบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ไป union ไป union กับ C ไป union กับ C ตรงนี้นะครับ แล้วบริเวณนี้มี มีสมาชิกอยู่นะครับ อยู่ ยี่สิบแปด โอเคเนาะ ทีนี้อ่านดูครับ เอ่อเขาบอกว่า พวกเราดูเทียบดูเทียบกับรูปนี้ก็ได้ ง่ายดีใกล้ๆกันนี่แหละนะครับ ถ้าแรงเงาเต็มๆอย่างเงี้ย มันจะมีเท่ากับ สามสิบสอง แต่ว่าครูแรงเงาแค่นี้ไง แค่แรงเงาแค่นี้
เลขอะไรครับ
ตรงไหน ตรงนี้เหรอ
ไม่ครับตัวตัวที่สองครับเลขอะไร
เลขเนี้ย
เก้า
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวขอเขียนให้ชัดๆกว่านี้ก็ได้ ยี่สิบเก้า โอเคเนาะ ทีนี้ถ้าแรงเงาอย่างอย่างอันเนี้ยมี มีสมาชิกอยู่ สามสิบสอง แต่ครูแรงเงาแค่เนี้ยแล้วเหลือ ยี่สิบแปด แสดงว่าตรงตรงไหนที่มันหายไปบริเวณนี้เนี่ยจะมีสมาชิกอยู่ สี่ ตรงเนี้ยมีสมาชิกอยู่ สี่ ตามทันไหมครับ เอาใหม่นะ ทีนี้ ถ้าครูแรงเงาเอาใหม่ ถ้าครูแรงเงาแบบข้อแบบช่องสุดท้ายอ่ะ ที่มีสมาชิกอยู่ ยี่สิบแปด นะครับ มีสมาชิกอยู่ ยี่สิบแปด ตรงนี้ถ้าแรงเงาอย่างเงี้ยมีสมาชิกอยู่ ยี่สิบแปด พวกเราลองไปเทียบกับ พวกเราลองไปเทียบกับรูปที่รูปตรงเนี้ยตรง A อ่าตรง B union C เนี่ยมันมีสมาชิกอยู่เท่าไหร่ครับ อยู่ ยี่สิบเก้า ฉะนั้นตรงไหนที่มันหายไปบริเวณนี้ นะครับ แสดงว่าบริเวณนี้มีสมาชิกอยู่หนึ่ง ตามทันไหมครับ เพราะว่าถ้าแรงเงาทั้งหมดนี้มันจะกลายเป็น ยี่สิบเก้า โอเคนะครับ ฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีสมาชิกอยู่หนึ่งเติมเข้าไป โอเค ตรงนี้สี่ตั้งแต่ตอนแรก ที่เราหาเมื่อกี้ นะครับ ถามว่า A union B union C มีสมาชิกเท่าไหร่ก็นี่ครับง่ายๆ บริเวณนี้เท่ากับสี่ นะครับ บริเวณนี้ก็คือมันแรงเงาครบแล้วใช่ไหมล่ะ เนี่ย บริเวณนี้เท่ากับสี่ แล้วก็บวก ยี่สิบแปด แล้วก็บวกกับหนึ่งนะครับ ก็จะกลายเป็น สามสิบสาม นะครับ จบ แค่นี้นะครับ เนี่ย เรามาเล่นที่คอควายก่อน ถ้าเราเข้าใจคอควายเราจะเข้าใจโจทย์ข้อนี้ เขาบอกว่า x ไม่เป็นสมาชิกของ A ก็ต่อเมื่อ ก็ต่อเมื่อ สอง เอ็กซ์ มันเป็นสมาชิกของ A ทีนี้คุณถ้าเรามองอันนี้เป็น P ก็ต่อเมื่อ Q มันจะสมมูลกับ not P ก็ต่อเมื่อ not Q คือมันเปลี่ยนไปทั้งสอง ค่าความจริงของมันก็ยังคง เท่ากันอยู่ทั้งคู่ทั้งสองข้างของเครื่องหมายก็ต่อเมื่อใช่ไหมฉะนั้นเนี่ย ข้อ คอควายมันมีความหมายเทียบเท่ากับประโยคนี้ครับ x เป็นสมาชิกของ A ก็ต่อเมื่อ สอง x ต้องไม่เป็นสมาชิกของ A โอเคไหมครับบางตัวบางตัวดูข้อความนี้เข้าใจง่ายกว่าบางตัวดูข้อความนี้เข้าใจง่ายกว่าโอเคไหมครับเนี่ยประโยคนี้คือประโยคที่โจทย์ให้มาแต่มันมีความหมายสมมูลกับประโยคนี้ก็คือถ้า x เป็นสมาชิกของ A ก็ต่อเมื่อ สอง x ห้ามเป็นสมาชิกของ A นะครับยังไงเริ่มนะอันนี้เล่นเซตเดียวนะคือ A หนึ่ง โจทย์บอกว่าหนึ่งเป็นสมาชิกของ A x เป็นสมาชิกของ A หนึ่งเป็นสมาชิกของ A ก็ต่อเมื่อ สอง x ไม่เป็นสมาชิกของ A ฉะนั้นสองเนี่ยสองของสองเท่าของหนึ่งอ่ะห้ามเป็นสมาชิกของ A จากตรงนี้ฉะนั้นเลขสองอยู่ข้างนอก เลขสองอยู่ข้างนอกนะครับโอเคไหม ทีนี้อ่ะย้อนกลับมาจะเอาสองเด้งกลับมานะครับก็ใช้ประโยคข้างบนเข้าใจง่ายกว่าเพราะสองไม่เป็นสมาชิกของ A ก็ต่อเมื่อ สอง x เป็นสมาชิกของ A พูดง่ายๆคือสองมันไม่เป็นสมาชิกของ A ใช่ไหมแสดงว่าสองเท่าของสองมันจะกลับมาเป็นสมาชิกของ A ชั้นสี่จะเด้งกลับมาอยู่ใน A โอเคไหมครับเนี่ยถ้ามันไม่เป็นสมาชิกของ A สองเท่าของมันจะมาเป็นสมาชิกของ A แทนโอเคไหมครับ ทีนี้มาพิจารณาสี่พอพิจารณาสี่พิจารณาตัวที่อยู่ข้างใน A ใช้ประโยคข้างล่างจะเข้าใจง่ายกว่าเพราะมันเริ่มจาก x เป็นสมาชิกของ A สี่เป็นสมาชิกของ A แสดงว่าสองเท่าของสี่ไม่เป็นสมาชิกของ A สองเท่าของสี่ไม่เป็นสมาชิกของ A ฉะนั้นสองเท่าของสี่คือแปด มันจะเด้งไปเด้งกลับอย่างเงี้ยสองเท่าของแปดก็จะกลับมาเป็นสมาชิกของ A สิบหก สองเท่าของสิบหกก็จะอยู่นอก A คือสามสิบสองเด้งไปเด้งกลับอย่างเงี้ยครับ ทีนี้อ่ะดูครับ ถ้า x เป็นสมาชิกของ A แล้วหนึ่งส่วน x จะเป็นสมาชิกของ A ด้วยนั่นคือข้อความข้อขอไข่ นะครับฉะนั้นตัวไหนเป็นสมาชิกของ A อ่ะก็มีส่วนกลับของส่วนกลับของหนึ่งก็หนึ่งส่วนหนึ่งส่วนกลับของสี่ก็หนึ่งส่วนสี่ส่วนกลับของสิบหกก็หนึ่งส่วนสิบหกพวกนี้จะเป็นสมาชิกของ A ซึ่งก็หนึ่งส่วนสิบหกมีอยู่ในข้อสามครับ ข้อแปดเนี่ยคือ พิจารณาเนี่ย ข้อกอไก่เนี่ยไม่ต้องลงรายละเอียดอะไรเลย ดูปุ๊บรู้เลยว่าผิด นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่า power set A เนี่ย เป็นเซตที่เป็นไง มีสมาชิกเนี่ย มีสมาชิกเป็น subset subset ของ A ฉะนั้นสมาชิกของ power set A อ่ะมันจะต้องเป็นมันมีแต่เซตเท่านั้น สมาชิกของ power set A มันจะมีแต่เซตเท่านั้น ฉะนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่ A เนี่ย intersect power set A แล้วจะได้สมาชิกเป็นตัวเลขเฉยๆ ไม่ต้องพิจารณาอะไรมากเลย แค่ intersect แล้วผลลัพธ์อ่ะมันไม่ใช่เซตอ่ะเห็นไหมผลลัพธ์ของสมาชิกมันไม่ใช่เซตก็รู้แล้วว่าผิด โอเคไหมครับ เอาไป intersect กับ power set A เนี่ย อันนี้คือวิธีการดูแบบเร็วนะ อันนี้คือวิธีการดูแบบเร็ว เราดูแป๊บเดียวเรารู้เลยว่าผิด เพราะว่า A intersect power set A เนี่ย แล้วผลลัพธ์เป็นตัวเลขเป็นไปไม่ได้ เพราะว่า power set A เนี่ย สมาชิกของมันมีแต่เซต ฉะนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะ intersect กันแล้วผลลัพธ์ได้ออกมาเป็นตัวเลขธรรมดา ไม่มีทาง ผิดแน่นอน โอเคนะครับ อันนี้คือวิธีดูแบบแป๊บเดียว เราก็รู้แล้วว่ามันผิด โอเคนะครับ ทีนี้อ่ะดูต่อนะ ขอไข่เขาบอกว่าจำนวนของเซต A ลบ power set A นะครับ น้อยกว่าจำนวนสมาชิกของ power set A ลบ A นะครับ ก็จำนวนสมาชิกของ A เนี่ยมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สาม สี่อ่ามี สี่ ตัวนะครับ แล้วก็ power set A นะครับ power set A เนี่ย N A N A เท่ากับเท่าไหร่ครับ N A เท่ากับ สี่ นะครับ N ของ power set A ก็คือจำนวน subset ของ A นะครับ ก็จะเท่ากับ สองกำลัง สี่ เท่ากับ สิบหก นะครับ ฉะนั้นเมื่อลบบางตัวทิ้งออกไปแล้วเนี่ย ยังไงซะนะ ก็คือลบตัวที่ซ้ำกันทิ้งออกไปนะ ลบตัวที่ซ้ำหรืออาจจะไม่ซ้ำก็แล้วแต่ ยังไงซะตัวนี้ก็ต้องมากกว่าอยู่แล้ว โอเคไหมครับ เพราะว่า power set A นะครับ มีสมาชิกถึง สิบหก ตัวนะครับ ยังไงตัวนี้ก็ต้องมากกว่าอยู่แล้วนะครับ คือลบตัวซ้ำไม่ซ้ำอะไรกันยังไงออกไปก็แล้วแต่ ยังไงตัวที่เหลืออยู่ของตัวนี้ก็ต้องมากกว่าอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นตัวนี้ก็เลยถูก โอเคเนาะ ข้อ เก้า ให้ไป สอง สูตรนะครับ ให้ไป สอง สูตรดังนี้นะครับ สูตรแรกนะครับที่จะทำให้เราทำได้เร็วขึ้น หน้าลบหลังนะครับ เท่ากับหน้า intersect หลัง complement หน้าลบหลังเท่ากับหน้า intersect หลัง complement อันนี้คือสูตรนี้ใช้บ่อยนะ ใช้บ่อยนะครับ อย่างที่สองนะครับ ถ้าเรามี A union B นะครับ มี A union B แล้ว complement กระจาย complement เข้าไปนะครับ ก็จะกลายเป็น A complement union จะกลายเป็น intersect นะครับ A complement intersect B complement นะ แถมให้อีกสูตรหนึ่งแล้วกันนะครับไหนๆก็ไหนๆนะครับ ในทำนองเดียวกันนะครับถ้าเป็น A intersect B แล้วก็ complement มันจะเท่ากับ A complement intersect เปลี่ยนเป็น union นะครับ union B complement อย่างนี้นะครับ แต่ว่าโอเคข้อนี้ข้อนี้นะครับน่าจะใช้สองสูตรนี้ นะครับคือจริงๆเนี่ยครูเชื่อว่าพวกเราหาพื้นที่บริเวณที่ที่ที่มันอยู่ของแต่ละเส้นเนี่ยจากการแรเงาเนี่ยแป๊บเดียว นะครับแต่ว่าถ้าใช้สูตรนี้มันก็จะเร็วยิ่งขึ้นนะครับอันแรกนะครับ A union B union C เท่ากับเก้าสิบเอ็ดอันนี้ข้ามไปก่อนนะครับเนี่ย A union B union C เนี่ยก็คือแรงเงาทั้งหมดเนี่ยเก้าสิบเอ็ดเอาเก็บไว้ก่อน โอเคเนาะก็คือมันทั้งหมดอยู่แล้วอันนี้ชัดเจน นะครับแต่อันนี้อันนี้ A union B union C นะครับแต่อันนี้ครับบางคนก็จะเนี่ย A intersect B complement intersect C complement ตรงเนี้ยบางคนก็ลงลงมือแรงเงาทีละส่วนเลยนะ ทีละส่วนแต่ถ้าเราจัดรูปนะครับเราจะรู้แบบแป๊บเดียวมันจะกลายเป็น A intersect ดึง complement ออกไปจาก B กับ C มันจะกลายเป็น B กับ C ไม่มี complement แต่ intersect ต้องถูกเปลี่ยนเป็น union นะ ถ้าเรามองเป็นอย่างนี้ ถ้าเรามองเป็นหน้าหน้าคือ A หลังคือ B union C มันคืออะไรครับ A ลบ B union C A ลบ B union C ตามทันไหม A ลบ B union C ก็คือเอา A ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ B และ C อ่ะ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ B หรือ C นะครับฉะนั้นพื้นที่ส่วนที่แรงเงาตรงนี้เราจะหาแป๊บเดียว นะครับ A คือทั้งหมดนี้ใช่ไหม แต่ว่าตัดส่วนที่มันเกี่ยวข้องกับ B หรือ C ทิ้ง นี่นี่มันก็จะเหลือแค่บริเวณ มันก็จะเหลือแค่บริเวณนี้ นะครับ เห็นไหมแป๊บนึง อ่ะมันก็จะเหลือแค่บริเวณนี้ นี่ครับ ที่ครูกำลังแรงเงาเอ่อสีแดงๆตรงนี้เห็นไหม เนี่ยแป๊บเดียวนะครับเราก็จะรู้แป๊บเดียว แทนที่เราจะไปแรงเงาสามชิ้นเห็นไหมแรงเงา A แรงเงา B complement แรงเงา C complement แล้วก็ดูว่าส่วนที่ทับซ้อนกันตรงไหนถ้าเราจัดรูปแป๊บเดียวเราก็จะตรงดิ่งไปที่พื้นที่ตรงนั้นได้ทันที เห็นไหมครับก็อันนี้ก็เป็นเทคนิคทำให้มันเร็วเพราะว่าเวลามันมีจำกัดใช่ป่ะ ฉะนั้นก็ตรงนี้ก็จะมีพื้นที่สิบเอ็ดเนาะ อ่ะต่อไปต่อไปต่อไป เอ่อต่อไปอันนี้ไม่ยากนะครับ B ลบ A intersect intersect B ลบ B ลบ C นะครับ B ลบ A intersect B ลบ C นะครับ อันนี้ไม่ยากนะครับ B ลบ A ก็คือตรงนี้เนาะ อ่า แล้วก็ B ลบ C ก็คือตรงนี้เนาะ ฉะนั้นส่วนที่มันทับซ้อนกันอันนี้ไม่ยากเนาะ อ่า ก็เท่าตรงนี้เท่ากับตรงนี้ สิบห้า นะครับ แล้วก็ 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 A intersect B intersect C นะครับ ก็คือตรงกลางนะครับ นี่คือสำหรับอันนี้สำหรับคนที่จับต้นชนปลายไม่ถูกนะครับ ค่อยๆพิจารณาไป A intersect B intersect C คือตรงกลางเลยนะครับ ตรงนี้ได้ ยี่สิบ อ่า ตรงนี้ได้ ยี่สิบ อันนี้ สิบห้า อันนี้ ยี่สิบ นะครับ อ่า ต่อไปครับ A intersect B A intersect B union A intersect C A intersect C union B intersect C ตรงนี้รวมกันได้ สี่สิบเจ็ด นะ โอเคครับ อ่ะ ดูนะ คราวนี้โจทย์ถามหาอะไรทีเนี้ย โจทย์ถามหาอะไร โจทย์ถามหาตรงนี้ครับ อ๋อ อันนี้เขียนไว้ก่อน กำกับนิดนึง A ลบ B ลบ A union นะครับ union อ่า B ลบ C เนาะ อันนี้ อันนี้ชัดเจน E intersect B intersect C เนาะ อันนี้ อันนี้ก็คือ A intersect B แล้วก็ union นะครับ union A intersect C แล้วก็ union B intersect C นะครับ โอเคเนาะ ทีนี้ครับ โอเค เอ็น ซี เท่ากับ ห้าสิบเก้า เอ็น ซี เท่ากับ ห้าสิบเก้า แล้วก็สิ่งที่โจทย์อยากได้คือบริเวณไหนนะครับ สิ่งที่โจทย์อยากได้นะโจทย์ถาม โจทย์ถามหาตรงนี้ครับ A complement intersect B complement intersect C อ๋อ ไม่ ไม่มี complement นะครับ อ่ะ ฉะนั้นก็จัดรูปหน่อยนิดนึงนะครับ C นะครับ intersect A complement intersect B complement นะครับ ดึง complement ออกไป กลายเป็น A union B แล้วก็ complement นะครับ นั่นก็คือ C ที่ไม่เอาที่ไม่เกี่ยวข้องกับ A หรือ B นั่นเองนะครับ ฉะนั้นบริเวณที่เราต้องการก็คือบริเวณนี้ครับ C ที่ไม่เกี่ยวข้องกับ A หรือ B นั่นก็คือบริเวณนี้ นี่คือบริเวณที่เราต้องการ โอเคไหมครับ นี่คือบริเวณที่เราต้องการ อ่ะ ดูนะ เอ่อเดี๋ยวเราใส่ทีละส่วนนะครับ ตรงนี้ตรงนี้เป็นสิบเอ็ดนะครับตรงนี้เป็นสิบเอ็ดตรงไหน ตรงนี้ครับอ่ะใส่ลงไป นะครับ แล้วก็ อีกครับ ตรงนี้เป็นสิบห้าครับตรงไหน ตรงนี้ครับ โอเคใส่สองที่แล้วนะ อ่ะทีนี้ครับตรงกลางครับตรงกลางนะครับ ตรงกลางโจทย์บอกว่า เป็นยี่สิบเนาะนี่ตรงนี้ ใส่ลงไปครับ แล้วก็ ถ้าตรงนี้ สามแฉกตรงนี้เป็นสี่สิบเจ็ดฉะนั้นตรงกลางกินไปยี่สิบนะครับฉะนั้นเนี่ยส่วนสีชมพู ส่วนสีชมพู ก็จะรวมกันเป็น เท่าไหร่ครับ รวมกันเป็นยี่สิบเจ็ดจากสี่สิบเจ็ดโอเคไหมครับ อ่าทีนี้โจทย์บอกว่า A union B union C เนี่ยเท่ากับเก้าสิบเอ็ด เนี่ยตรงเนี้ยเก้าสิบเอ็ดฉะนั้น เอ็น ซี เท่ากับห้าสิบเก้าไม่ได้ใช้จ้อยนะครับฉะนั้นก็อ่ะรวมครับรวมส่วนที่เรารู้แล้วนะครับสิบเอ็ดบวกกับสิบห้า นะครับสิบเอ็ดบวกกับสิบห้าอ้อจริงๆตรงนี้รวมไปเลยก็ได้ก็คือกลายเป็นเท่าไหร่ครับสี่สิบเจ็ดตรงนี้ใช้ไปเลยก็ได้ นะครับก็จะกลายเป็นเอ่อ เจ็ดสิบสาม นะครับกลายเป็นเจ็ดสิบสามฉะนั้นบริเวณนี้นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเอา A union B union C ทั้งหมดคือเก้าสิบเอ็ดมาลบส่วนที่เรารู้แล้วนะครับคือเจ็ดสิบสามนะครับก็จะกลายเป็นสิบแปดนั่นเอง นะครับก็เลยตอบสิบแปดด้วยเหตุผลนี้แหละ เซตเล็กๆเราไล่เซตเอาก็ได้นะครับ A เท่ากับหนึ่งกับเซตของหนึ่งนะครับ อ่าฉะนั้นครูถามก่อน จำนวนสมาชิกของ power set A เนี่ยมีอยู่ กี่เซตมีอยู่กี่ตัว สี่ตัวก็คือ เนื่องจากว่า เอ็น เอ เนี่ยเท่ากับสอง power set A ก็เลยมีสมาชิกสองกำลังสองเท่ากับสี่ตัว นะครับ อ่ะงั้น power set A power set A ก็ตัวแรกสมาชิกเป็นเซตว่างแน่ๆ เซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซตแล้วก็จับสมาชิกมาหนึ่งตัวก่อนจับมาใส่ปีกาให้เป็นเซตอ่าเริ่มจากหนึ่งก่อนจับมาใส่ปีกาให้เป็นเซต นะครับแล้วก็เซตของหนึ่งก็เซตของหนึ่งอันนี้คือเซตของหนึ่งจับมาใส่ปีกาครอบอีกทีหนึ่ง นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือตัวมันเอง copy มานะครับ นี่คือ power set A นะทีนี้ ข้อหนึ่งข้อหนึ่ง power set A ลบ A นะครับ choice ข้อหนึ่ง power set A ลบ A ก็คือเอาสมาชิกของ power set A ที่ไม่ไปซ้ำที่ไม่ไปซ้ำนะครับที่ไม่ไปซ้ำกับ A ฉะนั้นมีตัวซ้ำอยู่หนึ่งตัวเห็นไหมคือเซตของหนึ่งฉะนั้นตัดหนึ่งทิ้งก็จะเหลือสมาชิกอยู่กี่ตัวครับสามตัวก็ถูกแล้ว นะครับแต่เขาหาข้อผิดใช่ไหมฉะนั้นข้ามไป ข้อสองนะครับข้อสองนะครับจำนวนสมาชิกนะครับของ power ของ power set A นะครับเท่ากับ สิบหก จริงไหม power set A มีสมาชิกก็อย่างที่เห็นนะครับก็คือสี่ตัว ฉะนั้น power ของ power set นะครับก็เลยเอาสองไปยกกำลังสี่ทีหนึ่งก็ได้สิบหกก็ถูกแล้ว ข้ามไป นะครับ ข้อสามนะครับเซตของเซตของหนึ่งนะครับเป็นสมาชิกของเป็นสมาชิกของ power set A ลบ A ถูกหรือผิด ก็ต้องดูว่าตัวนี้มันไปซ้ำ มันไปซ้ำกับสมาชิกใน A ไหม ไม่ซ้ำ มันก็เลยเหลือรอดนะครับพอมันเหลือรอดก็เป็นสมาชิกนะครับก็ถูกนะครับ ก็ตามหลักตรรกศาสตร์ <laughs> เนื่องจากว่าสามข้อแรกผิดแล้วฉะนั้นข้อสุดท้ายก็เลยต้องถูกอ่ะมาดูเอามาดูแบบเหตุผลที่มันดีกว่านั้น อ่ะ ข้อสี่อาจจะผิดหมดเลยใช่ไหมข้อสอบผิด <laughs> ข้อสี่ครับ เซตว่างแล้วก็ A ครับเป็นสมาชิกของ power set A นะครับเวลาดูสมาชิกให้ดูทั้งก้อนครับ ก็คือดูทั้งทั้งหมดนี้ นะครับให้ดูทั้งก้อนดูทั้งหมดนี้ใน power set A เนี่ยมีเซตหน้าตาแบบนี้ไหม ไม่มีนะครับไม่มีตัวนี้ก็ไม่เท่ากันกับตัวนี้เห็นไหมตัวนี้ก็ไม่เท่ากันกับตัวนี้ตัวนี้ก็ไม่เท่ากันกับตัวนี้ ตัวนี้ก็ไม่เท่ากันกับตัวนี้ฉะนั้นผิดครับ โอเคเนาะ